สวัสดีค่ะสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ เพื่อที่จะ พูดคุยกันในส่วนของ 724 นะคะ วันนี้ก็คือจะพูดตั้งแต่ในส่วนของ การ สมัครนะคะ สมัครใช้ Link Affiliate 724 นะคะ การแชร์ลิงก์แล้วก็จะปิดท้ายด้วย แพ็กเกจทัวร์ใน 724 นะคะ นะคะ เรามาเริ่มที่การสมัครสมาชิก Affiliate นะคะ ก็คือเราไปที่เว็บไซต์ 724.co.th นะคะ เราก็จะเจอเมนูสำหรับนายหน้านะคะสังเกตนะคะ ถ้าพื้นของเว็บไซต์เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเว็บไซต์สำหรับสมาชิกที่สมัครติดลิงก์ Affiliate แล้วได้รับส่วนลด 5% นะคะ ทีนี้ถ้าเราเป็นนายหน้านะคะ เราต้องมาสมัคร ใช้ลิงก์ Affiliate ก่อน คนที่จะใช้เว็บไซต์ Link Affiliate ได้นะคะ ก็ต้อง เป็นสมาชิกระดับ 5 นะคะ มีบัตรนายหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามาที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกไปที่สำหรับนายหน้าเพื่อที่จะ ลงทะเบียนนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้เรานะคะลงทะเบียนโดยการใส่รหัสตัวแทนนะคะ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือให้กดตรวจสอบรหัสตัวแทนนะคะ เมื่อเรากดตรวจสอบรหัสตัวแทนนะคะหน้าจอปกตินะคะ ก็คือจะนำเรามาที่ ข้อมูลที่ต้องกรอกเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในส่วนของชื่อสกุล เบอร์มือถืออีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ให้ยืนยันรหัสผ่าน หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียนสมาชิก แล้วก็กดยินยอม การใช้ ข้อมูลลูกค้าให้กับ Affiliate โปรแกรมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ ท่านใดสมาชิกระดับ 5 ท่านใดนะคะ เคยขอใช้ เว็บไซต์ไปแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ก็คือบอกว่ารหัสนายหน้านี้ถูกใช้งานไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ก็ให้ท่านติดต่อ724 724 Training นะคะ เพื่อทำการรีเซ็ตรหัสใหม่ให้กับเรานะคะ หลังจากที่เรากดยืนยันข้อมูลนะคะ การลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็ มาเข้าสู่ระบบนะคะ มาเข้าสู่ระบบกับ username password ที่เรา ลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะคะ สมาชิกนะคะ สมาชิก เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ หน้าเว็บไซต์นะคะ สมาชิกก็จะใช้งานแล้วก็แชร์ ได้นะคะ ต่อเมื่อเราชำระเงินนะคะ ก็คือ เดี๋ยวขั้นตอนนะคะ ที่อย่างละเอียดเนี่ยจะให้ดูจากวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงจากวิดีโอเนี่ยจะชัดไหม ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ สักครู่นะคะ เสียงได้ยินไหมคะพี่นาย เสียงน่าจะเบา ค่ะ อย่างที่บรรยายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือกรอกรหัสตัวแทน
ได้ยินค่ะ
ใส่เลขบัตรประชาชนนะคะ
เบานิดนึง
หลังจากนั้นก็กดตรวจสอบรหัสตัวแทนค่ะ ระบบก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย8ตัวนะคะ ในหน้าจอเขาจะบอกเงื่อนไขไว้นะคะ ว่ารหัสผ่านเราเนี่ยจะกรอกอะไรไปบ้าง ค่ะ เท่ากับว่าหน้าล็อกอินเราเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสังเกต ที่มุมขวาบนนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อแล้วก็รหัสนายหน้าของเรานะคะ ค่ะทีนี้ก็มาเลือกเมนูสำหรับตัวแทนแล้วก็เลือกที่คอร์สอบรมนะคะ พอเราเลือกเมนูคอร์สอบรมแล้วนะคะ ให้เรามากดที่ต่ออายุค่ะ หลังจากนั้นเราก็ชำระเงินนะคะ โดยการเลือกช่องทางการชำระเงินคือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือตัดบัตรเครดิตนะคะ ก็ขอแนะนำให้เลือกเป็นบัตรเครดิตนะคะ จะสะดวกแล้วก็อายุของ Link Affiliate เราเนี่ยจะขึ้นอัตโนมัติเลยหลังจากที่เราชำระเงินสำเร็จนะคะ แต่ถ้าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการอนุมัติ Link Affiliate นานหน่อยประมาณ 3 วันทำการนะคะ ในระบบที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างการ ตัดบัตรเครดิตนะคะชำระค่าสมัครสมาชิก Link Affiliate 990 บาท โดยบัตรเครดิตนะคะ ก็กรอกข้อมูลของบัตรค่ะ เลขที่บัตร เลขที่หลังบัตรนะคะ วันหมดอายุของบัตร ชื่อผู้ถือบัตรนะคะ แล้วก็ชนิดของบัตรที่เราถือ หลังจากนั้นก็กด ตัดบัตรได้เลยค่ะ Pay now นะคะ ตัดบัตรได้เลย ค่ะ สำหรับวิธีการชำระโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็เลือกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร กดชำระเงิน ระบบจะแจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ เราจะโอนเข้าบัญชีไหนก็ได้นะคะ990 บาท เมื่อเรานะคะโอนเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำสลิปนะคะนำสลิปที่เราได้จากการโอนเงินเนี่ยมาแจ้งนะคะชำระเงินนะคะ ก็คือ แนบสลิปที่เราโอนเงินตะกี้เข้าไปนะคะ เลือกธนาคารที่โอนเข้าไปนะคะ เลือกวันเวลานะคะที่ ชำระเงิน หลังจากนั้นก็ กดแนบไฟล์แล้วก็ส่ง เอกสารที่เราชำระเงินในระบบได้เลยค่ะ ก็รอระบบนิดนึงมันก็จะหมุนๆแบบนี้นะคะ หน้าจอมันอาจจะค้าง อันนี้ขั้นตอนก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราได้ลิงก์ Affiliate แล้วนะคะ วิธีการใช้งานที่เราจะนำลิงก์มาทำการตลาดก็คือ การแชร์นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะแชร์เนี่ย เราต้องเข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบโดยรหัส สมาชิกของเราแล้วก็รหัสผ่านนะคะ เมื่อเข้าไปในระบบนะคะก็คือกรอกรหัส นะคะหลังจากนั้น เราก็เลือกนะคะ เมนูที่เราจะแชร์นะคะ เราจะขายพรบก็ไปกดที่เมนูพรบนะคะ จะขายรถก็ไปที่เมนูรถนะคะ แล้วมันก็จะมีนะคะลิงก์ของสินค้า อยู่ที่คำว่าแชร์นะคะ เมื่อเรากดคำว่าแชร์ เราจะเจอลิงก์แล้วเราก็สามารถจะ Copy ลิงก์นะคะ ไป วางในโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Line Facebook Instagram นะคะได้นะคะ เมื่อลูกค้ามาเห็นมาเจอนะคะ เขากดลิงก์เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นลิงก์ Affiliate เรานะคะ ถ้าลูกค้าติดต่อหลังบ้านนะคะ โดยการที่ กดลิงก์เราดูข้อมูลแล้วเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อสินค้าเนี่ย ทาง 724 เขาก็จะส่งลิงก์ให้ลูกค้าสมัครสมาชิก ถ้าเกิดลูกค้าคนนั้นยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ทีนี้รู้ได้ไงว่า ลูกค้าเนี่ยสมัครสมาชิกแล้วจะติดลิงก์เรา มือถือของลูกค้าเคยกดลิงก์ Affiliate เรา เขาจะ เขาเรียกอะไรติดคุกกี้นะคะ ติดคุกกี้ของเรา ต่อให้ 724 ส่งลิงก์ให้เขาสมัครนะคะ สมาชิกก็จะติดลิงก์เรานะคะ อันนี้เช็คกับ 724 มาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ การแชร์นะคะ ไม่ยากเลยก็คือให้ได้กดล็อกอินทุกครั้งนะคะล็อกอินทุกครั้งที่จะแชร์อะไรก็ตามนะคะ ทีนี้ วันนี้เนี่ยจะให้ดูในส่วนของ แพ็กเกจทัวร์แล้วก็วิธีการแชร์นะคะแพ็กเกจทัวร์เนื่องจากว่า 724 ยังไม่ได้นำ สินค้าตัวนี้นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ของ Link Affiliate นะคะ ยังไม่ได้นำเข้าไป เราก็ มีเทคนิคนะคะ แต่เดี๋ยว จะนำเสนอข้อมูลตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ให้ทุกท่านได้ดูอีกทีนึงว่าวิธีแชร์เดี๋ยวจะแชร์จากหน้าจอเว็บไซต์จริงๆของอูให้ดูนะคะ สินค้าใหม่นะคะ ในส่วนของ 724 ทัวร์นะคะ เป็นการขายทัวร์กับ partner ของเราคือบริษัทถนัดทัวร์จำกัดนะคะ มีใบประกอบอนุญาตธุรกิจนำเที่ยวเรียบร้อยนะคะ บินกับ 724 เที่ยวแน่นอนไม่โดนเทนะคะ บริการของเราค่ะบริการจองทัวร์ท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ลูกค้าสามารถจัดกรุ๊ปทัวร์ขั้นต่ำ10 คน แล้วก็ติดต่อ 724 ทัวร์เพื่อออกแบบแพ็กเกจทัวร์ได้เลยนะคะ จัดบริการทัวร์หรืออีเวนต์แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยติดตามได้รายละเอียดในเว็บไซต์นะคะ ใครขายทัวร์ได้บ้างนะคะ สมาชิก4กลุ่มโบรกเกอร์ทุกคนนะคะ ขายได้เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีบัตรนายหน้าหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีบัตรนายหน้าประกันชีวิตหรือนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกระดับ 6 ทุกคนก็สามารถที่จะขายทัวร์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะว่ารายได้อะไรมันจะมายังไง สมาชิก Affiliate นะคะ เมื่อมีลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์Affiliate เราแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็สามารถที่จะแชร์หน้าเว็บของ 724 ทัวร์ได้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ถ้าจะขอโปรแกรมทัวร์ก็ใช้วิธีการ add ไลน์ไปกับ หลังบ้านนะคะก็คือ 724 ทัวร์ไปก่อน ถ้าเกิดว่าสมาชิกนะคะ หรือว่าพี่ๆระดับ 6 เนี่ย สนใจมีลูกค้าอยากจะส่งชื่อลูกค้าให้กับ 724 ทัวร์ก็ติดต่อ LINE แอดได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือพิมพ์ @724 ทัวร์นะคะ เป็นเพื่อนกันไว้ก่อน ถ้าลูกค้าที่ เหมือนพี่ๆสมาชิกค่ะที่ว่าไม่ได้เป็น สมาชิก Affiliate นะคะขอโปรแกรมทัวร์ก็ต้องติดต่อที่724ทัวร์เหมือนกันคือตอนนี้ยังไงก็ต้องติดต่อหลังบ้าน724ทัวร์ไปก่อนนะคะเพราะว่าลิงก์เนี่ยยังไม่ได้ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะคะแต่ว่าเท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยถึงแม้ว่า ลิงก์จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ724 Affiliate แล้วเนี่ยก็น่าจะยังต้องติดต่อหลังบ้านนะคะเพราะว่า มันมีรายละเอียดที่น่าจะต้องให้แอดมินนะคะคีย์ให้นะคะทีนี้ การที่เรามี724ทัวร์เข้ามาเป็นอีก สินค้าหนึ่งนะคะเป็นบริการให้กับสมาชิก Affiliate เนี่ยมีผลดีอย่างไรบ้างนะคะก็ข้อหนึ่งเลยนะคะสร้างรายได้ไม่จำกัดนะคะแล้วก็สามารถต่อยอดการขายประกันเดินทางประกันอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าที่เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะก็ จะซื้อประกันเดินทางควบคู่กับการเดินทางแต่ละครั้งอยู่แล้วนะคะซึ่งในแพ็กเกจทัวร์ของ724เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือจะมี ประกันเดินทางควบคู่อยู่แล้วแต่ลูกค้าก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมนอกได้เองนะคะ ถ้าเที่ยวเองนะคะพี่ๆสมาชิกนะคะเว็บไซต์724 Affiliate ซื้อเองก็ มีส่วนลดแล้วก็ได้รับค่าแนะนำนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะในส่วนของ724ทัวร์เพราะว่า บริษัทมีตัวตนนะคะแล้วก็มี partner กับ บริษัทที่มีความถนัดในเรื่องของการจัดทัวร์อยู่แล้วนะคะ สมาชิกตัวแทนศรีกรุงโบรกเกอร์ซื้อเองก็ได้ส่วนลดนะคะแนะนำลูกค้าเข้ามาก็มีค่าแนะนำด้วยนะคะสมาชิกซื้อเองเก็บคะแนนได้อีกด้วยนะคะคะแนนก็สามารถที่จะใช้เป็นส่วนลดในการซื้อทัวร์ในครั้งถัดไปได้นะคะโดยยอดสะสมนะคะ50 บาทเนี่ยจะได้รับ1คะแนนการแลกคะแนนก็คือใช้600คะแนนจะแทนเงินสดได้100 บาทนะคะ อ่ะทีนี้ในเว็บไซต์เนี่ยจะมี แพ็กเกจตอนนี้นะคะในแถบเอเชียนะคะอยู่ก็จะมีเนี่ยค่ะตัวอย่างญี่ปุ่นเกาหลีพม่าสิงคโปร์นะคะหรือว่าฝั่งยุโรปก็มีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู รายได้นะคะค่าแนะนำ ถ้าเกิดว่าเป็นทัวร์ในประเทศนะคะค่าแนะนำลูกค้าท่านละ250 บาทนะคะถ้าเป็นทัวร์ต่างประเทศโซนเอเชียนะคะก็ท่านละ500 บาทถ้าเป็นทัวร์ต่างประเทศโซนยุโรปนะคะ 1,000 บาทหลังจากที่ลูกค้ากลับจาก ท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะค่าแนะนำส่วนนี้จะโอนให้กับพี่ๆตัวแทนนะคะ อันนี้เป็น QR code ช่องทางการติดต่อLine 724 ทัวร์นะคะ Line @724 ทัวร์ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู หน้าตาของเว็บไซต์724 นะคะ ที่เราจะแชร์นะคะ ที่เราจะแชร์ 724 ทัวร์เบื้องต้นที่โอบอกไปนะคะ ทุกครั้งที่เราจะแชร์ลิงก์นะคะ เราต้องเข้าระบบใช่ไหมคะ เราต้องเข้าระบบ สมาชิก Affiliate ของเรา อาจจะขัดใจสมาชิกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องรออินเทอร์เน็ตอ่ะอันนี้คือหน้าตาของ ลิงก์ Affiliate ของโอนะคะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อนะคะ รหัสสมาชิก AM ของเรามา ทีนี้ ถ้าเราดูตอนนี้นะคะ มันจะยังไม่มีเมนู ทัวร์นะคะ มันจะยังไม่มีเมนูทัวร์เทคนิคนะคะ ก็คือให้เราออกจากระบบนะคะ ออกจากระบบแล้วมากดกลับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะคะ มากดกลับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ หลังจากนั้นมันจะเว็บไซต์นะคะจะพาเรามาที่หน้าตาเว็บไซต์ของสมาชิกทั่วไปนะคะ คือหรือว่าคนบุคคลทั่วไปที่ยังไม่เป็นสมาชิก ติดลิงก์ก็แล้วแต่นะคะ หน้าตามจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ คือบุคคลทั่วไปที่เข้ามาสู่เว็บไซต์ 724 เนี่ยค่ะ ก็คือจะมาสู่เว็บไซต์หลัก หน้าหลักก็คือ 724.co.th หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ลูกค้าสังเกตนะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ แพ็กเกจทัวร์นะคะ เก็บกระเป๋าทัวร์ต่างประเทศกับ 724 นะคะ ตอนนี้ แพ็กเกจทัวร์จะดูได้เฉพาะหน้าเว็บไซต์หลักนะคะ ลูกค้าทั่วไปสามารถดูได้แต่ในลิงก์ Affiliate จะยังไม่มีนะคะ ถ้าสังเกตตอนท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ log out ออกจากระบบไป แต่ด้วยอุปกรณ์เครื่องนี้มันติดคุกกี้ของรหัสพี่โอไปแล้วนะคะ พอพี่โอเข้าสู่เว็บไซต์มันก็จะยังโชว์พี่โอเป็นนายหน้านะคะสำหรับหน้านี้อยู่ ทีนี้ หน้านี้ค่ะ มันจะมีแพ็กเกจทัวร์อะไรบ้าง เมื่อกี้ได้ดูในสไลด์ไปแล้ว อันนี้มาดูของจริงในเว็บไซต์นะคะญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน เวียดนาม พม่า ลาว สิงคโปร์ ฮ่องกง ตอนนี้จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ต่อไปก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แน่นอนนะคะเราลองดูตัวอย่างนะคะแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่นสักประเทศหนึ่งเราคลิกเข้าไปใช่ไหมคะเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่ารายละเอียดของแพ็กเกจทัวร์เนี่ยโปรแกรมทัวร์เป็นยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดินทางกี่วันนะคะอย่างของญี่ปุ่นนะคะของญี่ปุ่น ไปที่ไหนบ้างนะคะแพ็กเกจทัวร์5 วัน 3 คืนนะคะ5 วัน 3 คืนเขาจะมีรายละเอียดมาให้ มีวัน free day ด้วยนะคะท่องเที่ยวตามอัธยาศัยหรือถ้าเราไม่ไปกับ ที่กรุ๊ปทัวร์เขาจัดอะค่ะเราสามารถจะเที่ยวเองได้นะคะ ราคานะ 33,999 บาทนะคะ5 วัน 3 คืน ทีนี้คะแนนเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะซื้อแพ็กเกจนี้รับคะแนนไปเลย680คะแนนนะคะสำหรับสมาชิก724 Market นำคะแนนมาแลกเป็นส่วนลดซื้อทัวร์หรือเดินทางหรือประกันเดินทางได้นะคะ600คะแนนเท่ากับ100 บาทยอดซื้อทัวร์สะสมคะแนนไว้ใช้ในครั้งถัดไปก็ได้นะคะ โอเค สอบถามการเดินทางนะคะ Line @724 ทัวร์ตามที่บอกไปนะคะ แล้วทีนี้ในเว็บไซต์ถ้าลูกค้าเข้ามาก็จะเห็น ประกันเดินทางที่ทาง724แนบไว้ให้ลูกค้าได้ซื้อเพิ่มเติมด้วยนะคะหรือว่าจะดูแผนอื่นเพิ่มเติมเขาก็จะนำเราไปที่หน้าของการซื้อแพ็กเกจ ประกันเดินทางนะคะอันนี้ลองกดให้ดู เนี่ยค่ะหน้าอันนี้คือหน้าหลักที่เรามีให้แชร์นะคะถ้าลูกค้ากดเข้าไปก็จะเจอแบบนี้ อันนี้ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าหน้าที่เราเปิดเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยค่ะถ้าเราแชร์แล้วมันจะติดลิงก์เราเพราะว่าเรา log out ไปแล้วใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกค่ะก็คือถ้า ลูกค้าเคยกดลิงก์เราอุปกรณ์เขาไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมแท็บเล็ต มันจะติดคุกกี้เรานะคะเรากดแชร์ปกติถ้าเรากดแชร์มันจะมีลิงก์ให้เรา copy ใช่ไหมคะ แต่ส่วนนี้ แต่อย่างที่บอกก็คือมันยังไม่มี ขึ้นเว็บของ724 Affiliate เราก็กดแชร์ Facebook หรือ Line ไปก่อนนะคะนี้ผิวกดที่ Line นะคะตัวอย่าง แพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นกดที่ Line นะคะเมื่อกี้ หน้าจอก็จะนำเรามาที่ Line นะคะเราต้องล็อกอิน Line ไว้ด้วยนะคะทีนี้เรามาสังเกตลิงก์ที่มันจะโพสต์นะคะมันจะมีให้สังเกตได้เดี๋ยวรออินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะหมุนหมุนเนี่ยค่ะ ในส่วนมุมล่างซ้ายนะคะมุมล่างซ้ายของจอไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมนะคะมันจะขึ้นรหัสพี่โอเห็นไหมคะ AM รหัส AM ของพี่โอค่ะถ้าเป็นใครก็ตามที่ มีรหัสเมื่อกี้นะคะที่ ส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้ากดเข้าไปยังไงมันก็จะติดลิงก์ Affiliate เราเราก็กดสมมติเราจะโพสต์ไปที่ LINE Woom นะคะเราก็โพสต์ไปเลย อ๋อพอดีแชร์หน้าจออยู่นะคะมันไม่ไปโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้ดู ตัวอย่าง ให้ดูตัวอย่างจาก LINE แล้วกันนะคะ LINE Woom ที่ เคยโพสต์ ไม่แน่ใจว่ามันจะพาไปไหมนะ เพราะว่า บางที สมาร์ทโฟนหรือมันก็จะออกมานะคะ ถ้ามาจาก วิธีการปกตินี่คือจะมา อันนี้จะเป็น คือไม่น่าจะเคยแชร์ทัวร์ไว้โอเคไม่เคยแชร์ไว้ ก็สมมุตินะว่าอันนี้แชร์ทัวร์มามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นลิงก์แล้วก็ติดรหัสเรามานะคะ ก็คือมาเช็คตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในส่วนของการสมัครสมาชิกAffiliate นะคะ ขั้นตอนการแชร์ แล้วก็ ตัวอย่างการ ดูแพ็กเกจทัวร์แล้วก็แชร์แพ็กเกจทัวร์นะคะ ก็คงจะ สั้นๆกระชับนะคะ ให้เราเข้าใจง่าย พอทุกท่านมีลิงก์ Affiliate แล้วนะคะ อยากจะ ปรึกษานะคะ ปรึกษาหรือว่าอยากจะ สอบถาม ฟังไปทีนึงละลืมนะคะ อยากจะให้ ลองอธิบายใหม่เลยก็ติดต่อพี่โอในส่วนของ การแชร์ลิงก์อะไรได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับการรับฟังเนื้อหาในส่วนของ 724 วันนี้ค่ะ